ผมว่าการเข้ามาของมิโลวาน ราเยวัชจะทำให้เมืองทองแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับ มีรายงานจากแหล่งข่าวของ เอส ซี จี เมืองทองเกี่ยวกับการเข้ามาเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของลุงจากเซอร์เบียคนนี้ นอกจากจะเข้ามาสร้างเกมรับให้กิเลนผยองแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็ต้องซ้อมไม่ต่ำกว่าวันละสองชั่วโมง เสร็จจากลุงก็จะเป็นการขึ้นไปเกมของมาริโอ วีรอฟสกี้ แล้วจากนั้นก็จะมีการเสริมฟิตเนสต่อในในตอนจบของทุกวัน รวมถึงรวมทั้งจะทำงานแบบให้นักเตะรู้ตัว อย่างล่าสุดเมื่อวันพุธที่อุ่นเครื่องกับสมุทรสงครามก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เพียงแต่เป็นการให้นักเตะแอคทีฟตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไม่มีปล่อยตัวในตอนกลางคืนให้รีบเข้านอนฟื้นฟูร่างกาย บางทีการเข้ามาของอดีตกุนซือทีมชาติไทยคนนี้จะทำให้กิเลนผยองดีขึ้น เดี๋ยวจะสร้างความแตกต่างในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ กิเลนผยองก็เป็นไปได้ที่จะทำให้กิเลนผยองแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบันทึกฟุตบอลด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่บันทึกฟุตบอลได้รับมาอีกที มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าผมพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วย แนะนำมาหน่อยครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร